สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะเรามาเข้าไปในรายละเอียดของความสัมพันธ์ ระหว่างความรักแล้วก็ความเกลียดชังนะคะ ของจักรพรรดิเหวินแล้วก็จักรพรรดินีเฉียนแล้วก็เย่เฟยกันค่ะ รวมทั้งนะคะมาฟังว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วในความสัมพันธ์ของทั้ง 3 ท่านนี้เป็นอย่างไรนะคะก็ตั้งแต่จักรพรรดิเหวินนะคะขึ้นครองบัลลังก์เนี่ยก็มีฮองเฮาเพียงแค่องค์เดียวแล้วก็นางสนมเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นซึ่งอันนี้หวานเล่าไปแล้วใน part ที่1นะคะดังนั้นค่ะทั้งสองท่านนี้นะคะผู้หญิงทั้งสองท่านถือว่าเป็นความงามที่เป็นหนึ่งอยู่ในวังนั่นเองต่อมานะคะก็ทางจักรพรรดินีฉวนหรือว่าฮองเฮาฉวนแล้วก็เย่เฟยเนี่ยก็คือ เรียกได้ว่าต้องสูญเสียส่วนหนึ่งไปให้กับชูเหมยเหลินนะคะซึ่งจักรพรรดิของพวกเรานี้คือท่านเผลอไปดื่มเหล้าแล้วเมานะคะก็เลยไปได้มาอีกหนึ่งคนซึ่งก็ ชูเหมยเหลินนะคะก็ให้กำเนิดองค์ชาย5ขึ้นมาค่ะ สำหรับท่านฮองเฮาฉวนแล้วนะคะก็จะเป็นคนที่ ดูแลแล้วก็มีความให้ความสนใจคือท่านน่ะเป็นผู้ที่มีความรักให้กับจักรพรรดิเหวินอย่างแท้จริงนะคะแต่ว่าท่านจักรพรรดิเหวินน่ะก็คือท่านรักเย่เฟยซึ่งเป็นคนรักเก่าหรือภรรยาเก่าของท่านมาตั้งแต่แรกเริ่มนั่นเองนะคะตั้งแต่ที่เกิดศึกที่เจียงซานในการ ต้องแย่งชิงบัลลังก์กันนั่นแหละค่ะก็เป็นรักแรกกันมานะคะแต่อย่างไรก็ตามทั้งคู่นะคะทั้งฮองเฮาเฉียนแล้วก็ทั้งเย่เฟยก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในตอนที่อยู่ในฮาเลมทั้งสองท่านเนี่ยต่างมีความสามัคคีแล้วก็มีความรักแล้วก็ความช่วยเหลือคือทำแต่สิ่งดีๆเพื่อที่จะให้ครอบครัวนะคะครอบครัวของจักรพรรดิเนี่ยมีความเจริญแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะแก่ประชาชนทั่วทั้งแคว้นเลยค่ะจักรพรรดิเหวินนะคะมีลูกชายที่แท้จริงก็คือ10คนแล้วก็มีลูกสาว5คนนะคะแกก็มีหลิงปู้อีคนเดียวที่รับเป็นบุตรบุญธรรมแต่ว่าเราจะเห็นแล้วว่าท่านจักรพรรดิเหวินนะคะซึ่งถอดมาเลยจากนิยายต้นฉบับคือมีความรักแล้วก็ลำเอียงให้กับเนี่ยองค์ชาย11ก็คือหลิงปู้อีเป็นอย่างมากเลยนะคะแล้วก็มีองค์ชายเพียงองค์เดียวที่เกิดจากความบังเอิญก็คือองค์ชาย5เท่านั้นนะคะที่ฮ่องเต้บังเอิญค่ะบังเอิญเมานะคะ <laughs> แต่ว่าโอ้โหแม่นนะคะบังเอิญเมาแล้วก็ครั้งเดียวกับท่านกับผู้หญิงที่ชื่อว่าชูเหมยเหรินแล้วก็ได้เลยค่ะองค์ชาย5มานะคะนี้ค่ะเย่เฟยนี้นะคะมีบุตรชาย4คนแล้วก็มีธิดา3คนนะคะ แต่ว่าทุกคนนะคะโดยเฉพาะองค์ชาย3เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความเด็ดขาดแล้วก็มีความคิดเป็นผู้เป็นคนที่สุดเพราะว่าลูกๆของเย่เฟยค่อนข้างจะมีการศึกษายกเว้นองค์หญิงนะคะองค์หญิง3นี่แน่นอนค่ะ <laughs> ก็แม่ก็ด่าไปแล้วนะคะว่าตอนคลอดพี่รองคือคลอดองค์หญิงรองนี่ก็คือให้สมองไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยสมองก็เลยไม่เหลือมาถึงองค์หญิง3นะคะเป็นคำพูดที่เจ็บเจ็บนะคะที่ถ้าโอ้โหถ้าคุณแม่พูดกับเราแบบนี้ก็คงจะเจ็บเหมือนกันนะคะแต่ถามว่าองค์หญิง3สำนึกไหมไม่สำนึกหรอกนะคะเพราะเราก็เห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางบ้างแล้วแถมจะไปร่วมมือกับทางน้าอีกนะคะคือทางตระกูลของแม่ในการที่จะไปร่วมโกงนั่นแหละเรื่องของการนำเอาเหรียญนะคะเหรียญกระสาบที่ผลิตเองก็เรียกได้ว่าเป็นเหรียญเถื่อนเอามาใช้เพื่อให้ ครอบครัวนะคะมีศักดินาที่ดินแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องเจอจุดจบที่อเนจอนาถเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเย่เฟยนะคะต่อไปท่านได้ขึ้นเป็นฮองเฮาแล้วท่านก็ไม่ได้มีความลำเอียงที่จะมาช่วยคนผิดนะคะคือท่านเป็นฮองเฮาที่ดีมากๆแล้วก็มีความเด็ดขาดมากเลยนะคะ ซึ่งฮองเฮาเฉียนนั้นชื่อที่ฮ่องเต้เหวินเรียกอย่างสนิทสนมก็คือเซินจื่อนะคะเกิดในตระกูลเฉียนค่ะมีความมั่งคั่งนะคะร่ำรวยนะคะพ่อแม่คือร่ำรวยแต่ก็กำพร้ามานั่นแหละนะคะแล้วก็ถูกเลี้ยงดูโดยมีทั้งตระกูลเหวินแล้วก็มีตระกูลหวังก็คืออยู่มาหลายที่เพราะว่าแต่ก่อนก็ละหกละเหินด้วยเอาง่ายๆในช่วงสงครามนะคะดังนั้นคือนางก็จะเป็นผู้หญิงที่เกิดมาในชาติตระกูลที่ดีอยู่ก่อนแล้วแล้วก็ได้รับการศึกษาอย่างดีคือเป็นผู้หญิงตามมาตรฐานของผู้ดีในสมัยนั้นเลยนะคะได้รับการเลี้ยงดูมาโดยสังคมชั้นสูงนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าท่านพ่อของฮองเฮาเฉียนนะคะจะไม่ได้เก่งทางด้านการจัดการต่างๆแต่ว่าเป็นผู้ที่เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์แล้วก็มีเพื่อนดีๆที่ได้รับการเจริญเติบโตทางหน้าที่การงานทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ทรัพย์สมบัติเขาเยอะเขาก็มอบทั้งหมดเลยนะคะให้กับลูกสาวนั่นแหละดังนั้นนะคะลูกสาวที่ระหกระเหินเนี่ยก็เลยได้รับการเลี้ยงดูนะคะอย่างน้อยก็จาก2ตระกูลแหละค่ะเพราะว่าทรัพย์สมบัติเยอะไงใครๆก็อยากเลี้ยงดูนะคะแต่ถามว่าใส่ใจมากไหมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากก็ให้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จับพลัดจับผลูนะคะทางด้านตระกูลเหวินก็ส่งให้มาแต่งงานกับทางเนี่ยจักรพรรดิเหวินอีกทีหนึ่งเพราะว่าไอ้คนนั้นนะคะเขาก็เปิดเผยมาแล้วว่าเขาแต่งไม่ได้เพราะว่า มีปู่คนเดียวกันนะคะก็ <laughs> จริงๆแล้วนางเสียใจมากเลยนะคะ นางเหวินที่แต่งงานกับทางตระกูลหวังไปนั่นแหละค่ะหลังจากนั้นนะคะพอใต้ล่าได้ตกอยู่ในความโกลาหลนะคะท่านลุงของท่านจักรพรรดินีฉวนในตอนนั้นนะคะก็คือเอ๊ะจะเอายังไงดีนะจะร่วมมือฝ่ายซ้ายหรือฝ่ายขวาดีนะคะดังนั้นครอบครัวก็เลยเหมือนกับว่าใครๆก็ไม่ไว้วางใจก็ต้องการจะกำจัดทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นตระกูลฉวนก็เลยอยู่ไม่ได้นะคะดังนั้นค่ะฉวนโห ก็เลยต้องส่งหลานเนี่ยให้มาอยู่กับทางเฉียนอันนะคะเฉียนอันหวังอีกทีหนึ่งนะคะก็เลยทำให้มาสนิทกับทางครอบครัวตระกูลเหวินนี้เพราะว่าถูกส่งมาอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะก็จริงๆแล้วนะคะประวัติของท่านฮองเฮาเฉียนก็ เรียกได้ว่าหดหู่ใจเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าท่านก็ทันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ที่ท่านพ่อเสียพอท่านพ่อเสียก็ต้องย้ายมาอยู่กับลุงพอท่านลุงนะคะก็ คือต้องโดนกำจัดไปเพราะว่าถ้าเข้าทางไหนก็คือทางนั้นจะชนะไงคะก็เลยต้องโดนกำจัดไปซะก่อนก็เลยต้องระหกระเหินมาอยู่กับทางเฉียนอันหวังนะคะซึ่งก็เป็นเฉียนอันหวังคืออ๋องนะคะอ๋องเฉียนอันซึ่งเป็นเหมือนกับ ผู้พี่เป็นพี่ชายนะคะของจักรพรรดิเหวินอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็ในศึกสงครามนั้นนะคะในการที่จะได้ขึ้นชิงบัลลังก์กันเนี่ยระหว่างจักรพรรดิองค์เดิมกับทางตระกูลเหวินนะคะก็ทำให้ ท่านเฉียนอันนะคะเฉียนอันหวังหรือว่าอ๋องเฉียนอังก็เสียชีวิตไปนั่นเองค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการทวงบุญคุณกันมาจนถึงณป่านนี้เลยนะคะเอาละค่ะส่วนในนิยายต้นฉบับเขียนเกี่ยวกับท่านเย่เฟยว่าอย่างไรท่านเย่เฟยนะคะชื่อที่ทางท่านจักรพรรดิเหวินเรียกมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยตั้งแต่ยังเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวกันก็คืออาเจียอาเจียนะคะ JIE ค่ะอาเจียนะคะจักรพรรดิเหวินก็มีพื้นเพมาจากนู่นเลยอำเภอเรานะคะ RAO <laughs> เราไหมเรานะคะ RAO อำเภอเรานะคะซึ่งอยู่ในเขตของมณฑล เจียงอันนะคะเจียงอันแล้วก็มีความสวยงามแล้วก็ฉลาดมาตั้งแต่ที่เป็นเด็กแล้วนะคะท่านจะมีรูปร่างบอบบางแล้วก็สง่างามค่ะนอกจากนั้นนะคะท่านก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวคือตระกูลเย่ก็ถือได้ว่ามีความเรียกได้ว่ามีความเข้มแข็งนะคะตระกูลทางพ่อเนาะตระกูลเย่แล้วก็มีความอุดมไปด้วยเรื่องราวของจิตวิญญาณการเป็นบัณฑิตด้วยนะคะคือเธอก็ได้รับการเล่าเรียนหนังสือมาเช่นกันแล้วก็มีเรียกได้ว่าการต่อรองเก่งมากเพราะว่าครอบครัวก็ทำการค้าด้วยนะคะมีพ่อแล้วก็มีพี่ชายที่เป็นเสาหลักในสมัยก่อนค่ะทีนี้พอตอนที่เย่เฟยอายุ13ปีนะคะนางก็ได้ทำแบบสัญญารักตลอดชีวิตไปกับท่านจักรพรรดิเหวินแล้วนะคะ13ปีนะคะเพื่อนๆค่ะเขารักกันมาตั้งแต่ท่านเย่เฟยอายุ13ปีเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนสามารถที่จะคาดเดากันได้ว่ามีความแน่นแฟ้นขนาดไหนนะคะก็เป็นความรักที่ลึกซึ้งแล้วก็เรียกได้ว่าชอบธรรมค่ะเพราะว่ามีการแต่งงานกันนะคะมั่นหมายแต่งงานกันในเวอร์ชั่นที่เป็น นิยายต้นฉบับจะพูดถึงว่าคือรับมั่นกันเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าในชีวิตจริงถ้าพวกเราได้อ่านประวัติศาสตร์นะคะคือท่านที่เป็นต้นแบบเนี่ยท่านแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วก่อนที่ท่านจักรพรรดิเหวินจะได้ขึ้นครองบัลลังก์ ในสมัยต่อมาในเวลาต่อมาซะอีกนะคะซึ่งเย่เฟยก็มีความเป็นเรียกได้ว่าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างแรงกล้าต่อจักรพรรดิเหวินเลยแต่ว่าท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะเพราะว่าท่านเป็น เป็นคนดีเอาง่ายๆ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนนะคะคือท่านเป็นคนดีนั่นเองค่ะท่านนะคะก็คือ เป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ทางจักรพรรดิเหวินนะอยากจะมีเป็นภรรยานั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านเย่เฟยเองก็เช่นเดียวกันเพราะตอนในสัญญาตอนที่อายุ13ปีนั้นก็มีการพูดถึงว่าข้าและเจ้าเนี่ยจะมีซึ่งกันและกันเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่ในใจของท่านจักรพรรดิเหวินมาโดยตลอดก็คือท่านน่ะอยากจะสถาปนาเย่เฟยให้ขึ้นมาเป็นฮองเฮาแต่ว่าท่านก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะว่าฮองเฮาเฉียนก็เป็นคนดีเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วก็เย่เฟยก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่แบบว่าจะต้องมาทวงสัญญาว่าจะต้องให้ข้าเป็นคนเดียวอย่างที่ท่านเคยพูดไว้ตอนที่เราสัญญากันเมื่อในสมัยที่เป็นเด็กๆนะเป็นวัยรุ่นนะคะ ก็จริงๆแล้วต่างคนต่างก็ไม่ได้ต้องการที่จะแบ่งปันใครให้ใครเอาง่ายๆ <laughs> แต่ก็ทำเพื่อประโยชน์ของคนที่ตัวเองรักนั่นเองนะคะแล้วก็อยู่กันด้วยดีมาไม่ว่าจะเป็นฮองเฮาชวนแล้วก็ เย่เฟยนะคะท่านอยู่กันได้อย่างดีจริงๆค่ะ สำหรับท่านถามว่าท่านเสียใจไหมในตอนที่ท่านจักรพรรดิเหวินนะคะแต่งงานกับท่านฮองเฮาเฉียนเนี่ยเสียใจค่ะเย่เฟยถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะคะซึ่งน้ำตาของท่านเนี่ยท่านจักรพรรดิเหวินไม่ได้เห็นนะคะแต่ว่าก็มีคนนะคะมาเล่าให้ท่านจักรพรรดิเหวินฟังซึ่งจักรพรรดิเหวินท่านก็รู้แหละว่าท่านผิดสัญญานะคะแต่ก็คือบอกแล้วหวานเน้นอีกทีว่าในใจของจักรพรรดิเหวินตลอดเวลาคือหาวิถีทางที่จะให้เย่เฟยของท่านได้ขึ้นเป็นฮองเฮานะคะซึ่งถ้าพวกเราเห็นการปฏิบัติตัวของฮองเฮาเฉียนนะตอนนี้เราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยท่านฮองเฮาเฉียนน่าสงสารจังเลยคือท่านเป็นผู้หญิงที่ดีดีนะคะดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่รักเนี่ยมันก็เนาะมันก็เป็นอะไรที่พูดลำบากค่ะเอาละค่ะส่วนท่านจักรพรรดิเหวินบ้างนะคะท่านประสูติที่ไหนจักรพรรดิเหวินนี้คือ ในนิยายต้นฉบับเขียนไว้นะคะว่าจะประสูติในมณฑลเฟิงซึ่งเป็นเขตของ เป็นเขตติดต่อของจิ้งหลันด้วยนะคะหวานน่าจะออกเสียงไอ้มณฑลที่ทางท่านเย่เฟยอยู่ผิดนะคะไม่ใช่จิ้งหนานก็คือจิ้งหลัน LAN นะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะไม่เป็นไรก็คือเกิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะตอนเกิดแล้วก็เป็นที่รู้จักด้วยเพราะว่าตระกูลเหวินในแถบถิ่นนั้นนะคะก็คือมีชื่อเสียงอยู่เช่นเดียวกันแล้วก็ท่านก็เป็นหนุ่มรูปงามด้วยนะคะทีนี้ค่ะการที่เรียกได้ว่า เป็นเพื่อนบ้านดีกว่าเนาะเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในเขตเมืองเดียวกันกับท่านเย่เฟยนะคะก็ทำให้ตอนที่เป็นเด็กพวกท่านก็อยู่ใกล้ชิดกันนั่นเองแล้วก็มีความสนิทสนมกันค่ะแล้วต่อมานะคะพอใต้ล่ามันเกิดความโกลาหลกันนะคะก็มีเหล่าวีรบุรุษต่างๆก็มีการไล่ล่าอำนาจกันคือต่างก็ขึ้นนะคะแย่งชิงกันขึ้นมาเป็นใหญ่นั่นเองคือต่างคนต่างสถาปนาว่าตัวเองเป็นฮ่องเต้นะคะจากนั้นฮ่องเต้กับฮ่องเต้ก็มาสู้กันนั่นแหละค่ะก็เลยทำให้ คนนะคะในเขตมณฑลที่เป็นมณฑลเฟิงกับมณฑลจิ้งหลันน่ะมารวมตัวกันเพื่อที่จะเอาละเรามาร่วมกันพิชิตใต้ล่านี้นะคะแล้วในช่วงเวลานั้นก็ทางตระกูลเย่ก็ยินดีช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือในเรื่องของเงินนะคะให้กับ ทางตระกูลเหวินอีกทีหนึ่งให้กับฮ่องเต้นี่แหละค่ะแล้วก็ทางตระกูลเย่เองก็ได้รับบาดเจ็บไปไม่น้อยนะคะรวมทั้งเย่เฟยเองก็คือเลือกที่จะติดตามจักรพรรดิเหวินไปนะคะไม่ว่าจะเป็นหรือตายคือท่านก็ไปด้วยนะคะท่านไปออกศึกด้วยนะคะเย่เฟยแล้วก็จริงๆในช่วงที่อาการออกศึกนั้นนะคะท่านก็มีการพูดคุยกันว่าถ้าตายก็คือตายด้วยกันนะคะก็เป็น ช่วงเวลาที่แบบมันเป็นช่วงเวลาที่ความเป็นความตายที่สองคนจะมาเปิดใจกันสุดๆแล้วก็ แทบจะไม่ต้องพูดกันเลยมองตาก็เข้าใจนะคะว่าถ้าเจ้าตายในศึกครั้งนี้ข้าก็ตายด้วยนะคะโอ้ย <laughs> ซึ้งค่ะซึ้งเอาละค่ะในเวลานั้นนะคะอำนาจของจักรพรรดิเหวินเนี่ยตอนเริ่มต้นเลยตอนที่หลังจากศึกจบไปแล้วก็ไม่แข็งแกร่งนะคะแม้ว่าจะมีแบบ ขุนนางที่เป็นแม่ทัพอะไรช่วยนะคะแล้วก็มีเกาหมั่งโหเจียเนี่ยแหละค่ะที่อยู่ใกล้เคียงเขามาคือมีหลายตระกูลที่ให้ความช่วยเหลือเขานะคะแต่พวกเขาก็คือพอเข้ามา อยู่พอท่านขึ้นสู่อำนาจแล้วท่านก็ตั้งให้ไปอยู่เมืองข้างๆที่อยู่รอบๆกับเมืองหลวงนี่แหละค่ะสำหรับท่านที่ทำแบบช่วยเหลือในการรบมานะคะส่วนเฉียนอันอ๋องของเนี่ยก็ถูกฮ่องเต้นะคะก็แบ่งปันสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้คือได้มากที่สุดได้มากกว่าคนอื่นๆเลยสำหรับอ๋องเฉียนอันเพราะว่าก็เป็นญาติสนิทนะคะมีปู่คนเดียวกันเอาง่ายๆค่ะทีนี้ค่ะได้พันธมิตรแล้วนะคะเขาก็เลย มอบหลานสาวของเขาซึ่งก็ถูกนำตัวกลับมาแล้วก็เลี้ยงดูอยู่นะคะก็คือท่านฮองเฮาเฉียนนี่แหละให้มาซึ่งก็ต้องรับเอาไว้เพราะว่าท่านอ๋องเฉียนอันก็คือตอนนั้นมีอำนาจเยอะมากต้องทางด้านฮ่องเต้หวนก็ต้องการให้บัลลังก์ของตนเองนะคะมีความมั่นคงก็ได้รับการ เหมือนกับว่ามีที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าต้องแต่งนะต้องแต่งไม่อย่างนั้นก็ไม่สามารถจะรวบรวมอำนาจได้มาอยู่ณจุดเดียวที่เมืองหลวงแห่งนี้ค่ะณจุดนี้นะคะก็ทำให้ทางตระกูลของอ๋องเฉียนอันเนี่ยก็คิดเสมอว่าศักดิ์ศรีของพวกเขานั้นเหนือกว่าจักรพรรดิเหวินเป็นอย่างมากนะคะก็หลังจากที่ได้มาเป็นพันธมิตรกับจักรพรรดิเหวินแล้วนี่ก็ไม่ได้มีความเกรงใจอะไรเท่าไหร่มาตั้งแต่รุ่นของอ๋องเฉียนอันแล้วล่ะค่ะก็ไม่ได้แปลกที่ทำไมลูกสาวถึงมี attitude คือ มีทัศนคติอย่างนี้นะคะในการที่เข้ามาในวังแล้วก็ไม่มีความนอบน้อมถ่อมตนอะไรเลยก็คือได้รับการปลูกฝังมาจากท่านพ่อนางนั่นแหละค่ะอ๋องเฉียนอันนั่นแหละนะคะทีนี้ก็คือพอแยกกันไปอยู่ ขึ้นครองราชย์มาได้3ปีแล้วเนี่ยก็ทางอ๋องเฉียนอันจริงๆแล้วได้มีการวางแผนต่อต้านแต่ว่ายังไม่ทันได้ก่อกบฏขึ้นมานะคะพอดีว่าตายไปก่อนค่ะอ๋องเฉียนอันไม่งั้นก็โดนประหารไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่หวานบอกว่าเขาถือว่าศักดิ์ศรีเขาเหนือกว่าทางจักรพรรดิเหวินแล้วเขาก็กำลังวางแผนต่อต้านจักรพรรดิเหวินเพื่อที่จะขึ้นไปครองบัลลังก์เองนั่นแหละนะคะ <laughs> แต่ว่าบุญไม่ถึงค่ะตายไปก่อนนะคะโดนทางด้านหลิงอี้ที่ไปร่วมมือกับแคว้นอื่นแล้วก็ที่มาจัดการกับตระกูลฮั่วที่เมืองเดียวดายเนี่ยโอ้โหฆ่าไปด้วยเลยนะคะก็เป็นผลงานของทางหลิงอี้เช่นเดียวกันนะคะหลิงอี้ก็คือท่านพ่อคือคนที่พวกเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นท่านพ่อของหลิงปู้อีณตอนนี้นะคะ ส่วนทางด้านสามีนะคะท่านหวังสามีของเหวินชิวจินเหวินชิวจินก็คือลูกสาวของอ๋องเฉียนอันนี่แหละค่ะแต่งงานกับหวังชุนนะคะหวังชุนก็เป็นแม่ทัพเช่นเดียวกันแล้วหวังชุนไปแอบค่ะไปแอบรายงานจดหมายนะคะแล้วก็ ครึ่งหนึ่งของทหารก็ไม่เต็มใจที่จะทำให้เกิดปัญหาคือหวังชุนไม่เห็นด้วยกับการที่อ๋องเฉียนอันจะก่อกบฏนะคะลูกเขยดีๆนะคะดังนั้นค่ะก็เลยทำให้ท่านอ๋องเฉียนอันไม่สามารถจะเริ่มแผนกบฏได้สักทีเพราะว่าอ๋องเฉียนอันนะคะมอบทหารครึ่งหนึ่งของเขาน่ะให้หวังชุนที่เป็นลูกเขยเป็นผู้ดูแลไงคะเพื่อนๆตามหวานมาทันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกำลังทหารเนี่ยแยกออกเป็น2ส่วนแล้วก็หวังชุนผู้เป็นลูกเขยเนี่ยไม่เห็นด้วยอย่างแรงกับท่านพ่อนะคะที่จะก่อกบฏดังนั้นนี่ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าทางอ๋องเฉียนอันจะยกทัพไปโดยการอ้างว่าไปช่วยนะไปถูกขอร้องให้ไปช่วยฮ่องเต้ออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าไปแล้วก็โดนข่าวลือที่ว่าโดน ควันพิษน่ะควันพิษเสียชีวิตไปแต่อย่างไรก็ตามพระเอกเราก็ไปเตือนแล้วนะคะเตือนผู้หญิงคนนี้คือเหวินชิวจินว่าให้คิดดีๆนะก็คือจริงๆเขาก็ตั้งใจจะบอกว่าไม่ได้ตายเพราะควันพิษแหละแต่ว่าตายเพราะโดนอาวุธนะคะโดนคนฆ่าแน่ๆแต่ก็นางคือมีอคติไงคะเหวินชิวจินเพราะฉะนั้นนางไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแล้วค่ะนี่จักรพรรดิเหวินนะคะก็ทรงมีส่วนช่วยอย่างมีเกียรติในจดหมายของหวังชุนก็คือหวังชุนรายงานมาที่ฮ่องเต้ว่าทางอ๋องเฉียนอันจะก่อกบฏแต่ว่าด้วยความที่เป็นฮ่องเต้เหวินไงคะแล้วก็เป็นพยาธิเนี่ยท่านไม่จัดการอะไรเลยท่านก็แค่ถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุขึ้นจริงๆท่านก็จะไม่ทำอะไรไม่ตัดสินอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ยังเป็นการไว้หน้ากับฮองเฮาเฉียนด้วยเพราะว่าฮองเฮาเฉียนก็เป็นคนที่อ๋องเฉียนอันเนี่ยส่งมาให้แต่งงานกับเขานั่นเองนะคะดังนั้นพระองค์ก็จึงทำได้แค่เพียง หวังชุนรายงานมาใช่ไหมก็เลยตั้งเลื่อนยศให้ขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะคะให้หวังชุนขึ้นเป็นนายพลใหญ่คือดูแลกองทหารม้าทั้งหมดนะคะแล้วก็ได้รับ ทหารม้าทั้งหมดในอีกแถบหนึ่งนะคะคนละแถบกับพระเอกหลิงปู้อีของเราค่ะพระเอกของพวกเราฝ่ายซ้ายนะคะทีนี้หวังชุนก็ได้รับทั้งเกียรติแล้วก็ความมั่งคั่งเลยนะคะทีนี้ถามว่าเหวินชิวจิ่นผู้เป็นภรรยาเนี่ยมีความพึงพอใจไหมนางไม่พึงพอใจอะไรเลยค่ะเพราะว่านางคิดแต่ว่าอย่างนางนี้ต้องได้มานั่งแบบนั่งอยู่เฉียดบัลลังก์มังกรนะคะเพราะฉะนั้นไอ้แค่ตำแหน่งที่ได้อวยยศให้กับสามีมาเยอะๆขนาดนี้ก็ร่ำรวยมากๆแล้วก็มีตำแหน่งสูงขนาดนี้ก็ไม่ได้ถูกใจนางแหละค่ะเพราะว่านางมีความคิดนะคะฝังใจมาจากที่พ่อนางฝังเอาไว้ว่าทางนางอ่ะมีบุญคุณมากๆเลยมีบุญคุณมากๆกับทางทั้งฮ่องเต้เหวินแล้วก็การที่ได้เลี้ยงดูจักรพรรดินีหรือว่าฮองเฮาเฉียนมานั่นเองนะคะโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคือนางมีความคิดว่าลูกหลานของทางอ๋องเฉียนอันตั้งหากล่ะก็คือเป็นโอรสนะคะว่าที่โอรสสวรรค์โอรสธิดาที่แท้จริงของใต้ล่าแห่งนี้นะคะแล้วก็พวกเขาก็มีทั้งความแค้นแล้วก็เรียกได้ว่ามีความเมตตาของพวกเขาเท่านั้นมีอิทธิพลกับทางจักรพรรดิเหวินนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ พวกนี้นะคะก็คือด้วยความที่มีความคิดแบบเนี้ยคือคิดที่จะเอาแต่บัลลังก์มังกรนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะนางก็จะเป็นต้นเหตุที่จะนำความตายมาให้กับตระกูลหวังเพราะนางเป็นสะใภ้ตระกูลหวังไงเพราะฉะนั้นมันก็ตระกูลหวังก็หลีกหนีไม่พ้นนะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็คือนางด้วยความที่ ทำตัวใหญ่มากนะคะเหวินชิวจินเนี่ยทำตัวใหญ่มากนางก็เลยดึงเอาตระกูลของสามีไปสมรู้ร่วมคิดกับกบฏตัวจริงค่ะก็คือ นายพลเผิงเจิ้นนะคะที่ในตอนสุดท้ายก็ก่อกบฏใหญ่ขึ้นมาซึ่งเป็น กบฏทั้งใหญ่ในเรื่องนี้แล้วก็พอถ้ากบฏนี้จบก็คือเรื่องนี้ก็จบนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งให้เผิงเจิ้นออกมาเร็วนักเพราะว่า <laughs> เรายังอยากดูพระเอกนางเอกต่อนะคะทีนี้ค่ะลูกชายคนโตของท่านจักรพรรดินีฉวนนะคะหรือว่าฮองเฮาฉวนก็ได้แต่งตั้งเป็นรัชทายาทนะคะแต่ว่าท่านก็ใจอ่อนเกินไปค่ะก็คือเห็นแก่ญาติพี่น้องนะคะทำอะไรก็ไม่เด็ดขาดคือญาติพี่น้องถ้าทำถูกเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าส่วนใหญ่ญาติพี่น้องนะคะทำผิดเนี่ยสิแล้วพระองค์ก็ทรงอ่อนแอเกินไปที่จะตัดสินโทษนะคะแล้วก็มีความผัดวันประกันพรุ่งด้วยแล้วก็มักจะถูกข้าราชบริพารนะคะวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเดี๋ยวสำหรับรายละเอียดของทางรัชทายาทเดี๋ยวหวานจะแยกออกไปลงลึกไปอีกทีหนึ่งในอีก episode หนึ่งแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวด้วยความเกลี้ยกล่อมแล้วก็ความช่วยเหลือของแม่นะคะก็คือฮองเฮาเฉียนนั่นแหละก็มีความสำหรับทางลูกนะคะพระนางก็จะบอกว่าขอให้สละนะคะตำแหน่งรัชทายาทก็เหมือนกับสละราชสมบัติเนี่ยอย่างมีศักดิ์ศรีเธอลูกนะคะส่วนตัวของท่านเองท่านก็ยอมนะคะสละตำแหน่งฮองเฮาเพื่อที่จะให้ทางเย่เฟยได้ขึ้นมาเพื่อทางได้รัชทายาทองค์ใหม่นะคะก็จะได้มีศักดิ์ศรีอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะก็เป็นผลงานของท่านจักรพรรดินีเฉียนเช่นเดียวกันนะคะมีแม่ที่ดีจริงๆค่ะ แม่ดีแม่จิตใจดีนะคะคนดีแต่ว่าเป็นคนที่ฮ่องเต้ไม่รักนะคะเอาละค่ะหลังจากการที่สละตำแหน่งแล้วนะคะท่านจักรพรรดินีเฉียนนี่ก็ได้รับตำแหน่งเนาะก็ไม่ได้ว่าถูกปลดออกมาอย่างแบบหมดไปเลยก็ยังคงมีตำแหน่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้ยินคนเรียกว่าเป็นระดับของไทเฮาห้วยอันนะคะในช่วงที่ท่านได้ตำแหน่งใหม่แล้วเนี่ยมีชื่อเรียกใหม่ว่าไทเฮาห้วยอันนะคะท่านก็ได้ เนี่ยแหละได้นางเอกไปอยู่ด้วยนะคะแล้วก็หลิงปู้อีก็กระเจิดกระเจิงไปที่ชายแดนเรียบร้อยค่ะ <laughs> ก็อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะคะโอ้ยรายละเอียดในนิยายต้นฉบับมันเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆตามหวานมาเรื่อยๆก็คงจะประติดประต่อเรื่องราวได้มาเรื่อยๆแหละนะคะเพราะว่าหวานมันไม่สามารถจะเล่ามาเรื่อยๆได้มาแบบเรียงๆได้นะคะเพราะว่ามันยาวอะค่ะเรื่องนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะจับตัวละครแต่ละคนนะคะแล้วก็รายละเอียดของแต่ละคนเนี่ยเอามาต่อๆกันแล้วมันก็จะได้เป็นเรื่องราวนะคะที่ยาวๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็จะเข้าใจได้มากขึ้นนะคะเพราะว่าในละครเนี่ยไม่สามารถจะถ่ายทอดออกมาให้พวกเราได้เห็นได้หมดหรอกนะคะก็ต่อมามันก็จะมาเกี่ยวข้องกับนางเอกของพวกเราอย่างมากเลยก็คืออกหักช้ำรักเข้าไปอยู่ในวังเป็นเวลา5ปีนะคะแล้วก็ออกจากวังหลังจากที่สิ้นพระชนแล้วของจักรพรรดินีแล้วก็ต้องเดินทางไปที่บ้านเกิดนะคะของทางจักรพรรดินีอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่หลิงปู้อีก็กลับมาเมืองหลวงแล้วล่ะค่ะก็5ปีนะคะที่พระเอกไปต่อสู้กับศัตรูแล้วก็5ปีที่นางเอกต้องดูแลแล้วก็รับรู้เรื่องราวทุกอย่างของทางท่านฮองเฮานะคะก็ทำให้แบบ ทำให้มันก็นัวๆกันไปแล้วก็ยังมาเริ่มต่อด้วยการศึกนะคะแย่งชิงเฉิงเซ้าชางกันระหว่างหลิงปู้อีกับหยวนเซินอีกนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของลูกผู้ชายแย่งกันมันก็จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะคะแต่พวกเราลำเอียงอยู่แล้วนะคะ <laughs> เอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็รอดูแล้วก็ติดตามชมซีรีส์เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะหวานลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ